สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโบรกเกอร์เทรด FXCM มารับชมกันครับ FXCM เป็นผู้ให้บริการชั้นนำด้านการซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ออนไลน์ การซื้อขาย ซี เอฟ ดี การเดิมพันแบบสเปรด และบริการที่เกี่ยวข้อง ภารกิจของบริษัทก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือการช่วยให้เทรดเดอร์ทั่วโลกสามารถเข้าถึงตลาดที่ใหญ่ที่สุดและมีสภาพคล่องมากที่สุดในโลก โดยการนำเสนอเครื่องมือการซื้อขายที่เป็นนวัตกรรม การจ้างนักการศึกษาการซื้อขายที่ยอดเยี่ยม ปฏิบัติตามมาตรฐานทางการเงินที่เข้มงวด และมุ่งมั่นเพื่อประสบการณ์การซื้อขายออนไลน์ที่ดีที่สุดในตลาด ลูกค้ามีข้อได้เปรียบจากการซื้อขายผ่านมือถือ การดำเนินการตามคำสั่งเพียงคลิกเดียว และการซื้อขายจากแผนภูมิแบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ FXCM ยังเสนอหลักสูตร การศึกษาเกี่ยวกับการเทรด มอบเครื่องมือการซื้อขาย ข้อมูลที่เป็นกรรมสิทธิ์ และทรัพยากรระดับพรีเมียม FXCM Pro ด้วยให้นายหน้ารายย่อย กองทุนป้องกันความเสี่ยงขนาดเล็ก และธนาคารในตลาดเกิดใหม่สามารถเข้าถึงการดำเนินการค้าส่งและสภาพคล่อง ในขณะเดียวกันก็ให้กองทุนที่มีความถี่สูงและปานกลางเข้าถึงบริการนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ชั้นนำผ่าน FXCM Prime และพบกันใหม่คลิปหน้า